บิ๊กทองภูมิเผยเหตุผลทำไมไม่มีแฟนคลับตัดพ้อทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ คลิป ทำเอานักแสดงหนุ่มบิ๊กทองภูมิถึงกับต้องทำคลิประบายความรู้สึกลงติ๊กต็อกหลังจากที่เจ้าตัวเจอคนตามเฝ้า ต้องหนีจนเหนื่อยบางทีมาไม่เจอก็โวยวาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำเอาบิ๊กถึงกับเหนื่อยสุดๆ ซึ่งในคลิปได้เล่ารายละเอียดให้ฟังว่า ตอนนี้มีคนมาเฝ้าอีกแล้วเราต้องหนีมาทางพนักงาน แพลนกล้องไปว่าใช้ลิฟต์ขนของของพนักงาน คราวที่แล้วเขามาไม่เจอเขาไปโวยวายอยู่หน้า front เราหนีกำลังจะกระโดดขึ้นรถ จากนั้นก็มีพนักงานเดินมาบอกบิ๊กว่าคนนั้นเขายังอยู่ ก่อนที่เจ้าตัวจะบอกว่าทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฉันไม่เคยตามใครขนาดนี้เลย ตอนนี้บุคคลผู้นั้นเขาอยู่ล็อบบี้ใช่ไหม บางทีไม่ต้องรักมากเอาแบบพอดีๆ ก่อนที่บิ๊กจะเล่าต่อว่าแต่ก่อนผมต้องร้องเพลงตามห้างทุกคนรู้ไหมทำไมทองภูมิไม่มีแฟนคลับ เพราะไม่บอกเลยว่าไปที่ไหน ไม่ลงไอจีไม่อัพทั้งทั้งที่ดารารุ่นเดียวกัน ทุกคนมีกองทัพแฟนคลับ ซึ่งผมเคยมีนะ แต่มันมีแบบนี้แทร็กซึม ผมไปต่างจังหวัดผมก็เจอนะ มีมาเคาะห้องผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะแก้ปัญหาเรื่องราวพวกนี้ยังไง มันไม่สามารถแก้ได้จริงๆนะ เงินสูญสิ้นไปเท่าไรต่อปีเดือนหนึ่งผมวิ่ง สองถึงสี่ งานหลายคนไม่รู้เลยนะ เรื่องนี้ในรายการหนึ่งเขาเข้าไปไปรุมด่าผมเขาเป็นใครมาด่าผมเพื่ออะไรเบื่อมาก